วันนี้เราจะพามาซื้อ Xiaomi Pad หก ในราคาเท่านี้นะครับ ผมกดมา สอง เครื่องนะครับ แปดพันสองร้อย นะ อันนี้คือผมกดโค้ดทันนะ แล้วก็ถ้าใครกดโค้ดไม่ทันเนี่ย ลองมาดู Shopee Shopee กดใช้โค้ดแล้วจะเหลืออยู่ เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ใครไม่ทันมา Shopee ได้เลย เดี๋ยวไปดูวิธีการกดกันนะครับ นี่นะครับ วันนี้เป็นวันที่ เก้า นะครับ Xiaomi Pad ก็เปิดขายเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ แปด นะ ผมได้กดมา สอง เครื่อง นี่ราคาเท่านี้นะครับ แปดพันสองร้อย ก็วิธีการกดเนี่ยขั้นแรกเข้ามาในนี้ปุ๊บนี่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านนี้ไว้นะครับ เป็นร้านไทยนะ เดี๋ยวจะมีของเติมช่วงสามทุ่มวันนี้นะครับ แต่ถ้าหกโมงเย็นวันนี้มันก็มีเติมแต่คลิปน่าจะลงไม่ทันนะอ่ะแล้วก็มีอีกรอบหนึ่งก็คือวันที่ สิบห้า นี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ราคาเท่าผมหรือเปล่า วันที่ สิบห้า นี้ก็จะมีพวกลดราคานะครับ กดได้ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะครับสำหรับแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ อันนี้เป็นราคาที่กดเมื่อ แปด เดือน แปด นะครับ สั่งซื้อเมื่อวันที่ แปด นะครับ แต่จ่ายเงินเมื่อวันที่ เก้า ตอนเที่ยงคืนนะ อันนี้ก็ช่างมัน ก็คือจะมีโค้ด หนึ่งพัน โค้ดลด หนึ่งพัน คือวิธีเก็บ ให้กดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดลิงก์นะครับ มันจะเป็นของ Lazada ก่อนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูของ Shopee ด้วย ลิงก์มาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ พอมันถึงเวลา หกโมง นะ หกโมงเนี่ยคือลงผมลงคลิปไม่ทันนะ จะมีอีกรอบหนึ่งคือตอน สามทุ่ม ให้เพื่อนเลื่อนลงมาจะเห็นโค้ดเติม ห้า รอบทุกวันเลื่อนลงมาทางนี้นี่ ถ้ากดทันนะครับ ก็จะได้ลดอีก หนึ่งพัน เนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่มันเขียนว่าหมดแล้วนะครับ มันจะเติมตอน สามทุ่มนะ ผมคิดว่าน่าจะลงคลิปทัน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทันโค้ดลด หนึ่งพัน ก็ใช้เงินคืนก็ได้นะครับ เงินคืนเนี่ยจะได้เงินคืน หนึ่งพันสองร้อย อ่ะประมาณนี้ แต่ถ้าลดเนี่ยก็คือลด หนึ่งพัน นะครับ แล้วอีกอันนึงลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตรงนี้นะครับ เป็นโค้ดร้านนะ ก็มันจะมีให้เก็บอยู่ที่หน้าสินค้าเลยนะครับ อ่ะผมกดเข้าไป อันนี้คือของยังไม่เติมนะ มันยังไม่ขึ้น เดี๋ยวคือตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกของ Lazada จะลด จะมีโค้ดร้านลด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว สองห้าหก จะมีโค้ดร้านลด หนึ่งพันสามร้อย นี่โค้ดร้านมันจะอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว สองห้าหก นะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้คือแถมหัวชาร์จแถมอะไรเหมือนกัน อันนี้คือ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ เดี๋ยวลองกับตัวนี้ให้ดู กดปุ๊บ อ่ะ นี่ครับ มันก็จะ ขึ้นอย่างนี้ครับ ส่วนลดร้านค้า หนึ่งพันสามร้อย นะ ถ้าของใครเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็จะขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะ แล้วก็ด้านล่างครับจะเป็นเงินคืน คืออันนี้ผมใช้ Lazada ไปแล้วนะครับ ที่ลด หนึ่งพัน คือใช้ไปแล้วก็เหลือเงินคืนอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าใช้เงินคืน หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย หัก หักลบแล้วก็จะเหลือประมาณ แปดพันเก้าสิบ บาท ก็จะถูกกว่าโค้ดลดอีกนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบเงินคืนก็ถ้าเก็บโค้ดทันก็มาใช้อันนี้ก็ได้ แล้วโค้ดเงินคืนเก็บตรงไหนนะ โค้ดเงินคืนเก็บตรงนี้นะ เนี่ย ลิงก์ที่ผมให้ไปเลยเนี่ยมันจะอยู่ข้างบน เนี่ยกดเก็บให้ครบทุกอันเลยนะครับ อ่ะจบไปแล้วนะสำหรับ Lazada นะครับ แต่อันนี้จะไม่มีพวกปากกาอะไรนะ ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครอยากซื้อแล้วลดซื้อแล้วลดค่าปากกาไปเลย แนะนำมา Shopee นะครับนี่พิมพ์ไป Xiaomi Pad อันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า เดือน แปด นะครับ เป็นวันลดราคาอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวขั้นแรกให้กดเก็บโค้ดก่อนนะะพามาเก็บโค้ดพอกดลิงก์เข้าไปนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา จะเจอโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดสูงสุด สามพัน อันนี้คือผมเก็บแล้ว ถ้าใครยังไม่เก็บจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดเก็บปุ๊บนะกดเก็บแล้วใช่ไหม แล้วก็กดกัดร้านที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ พอพิกัดร้านมาแล้วเนี่ย มันก็จะมาเป็นร้านเดียวกับผมนะครับ นี่ อันนี้ร้านนี้จะมีถ้าซื้อคู่กับปากกาเนี่ยก็จะลดนะ ซื้อคู่กับเคสคีย์บอร์ดก็จะลด แล้วก็วิธีซื้อก็คือกดซื้อโดยใช้โค้ด เลือกสีรุ่นความจุ อ่ะนี่อันนี้ แรมแปด รอมหนึ่งสองแปด กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะนี่อันนี้มีโค้ดร้านลด ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็กดใช้โค้ดของ Shopee นี่เลือกนี้ลดไป หนึ่งพันหกร้อย เหลืออยู่ เก้าพันสามร้อย นะครับ ใครอยากได้ปากกาแล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ ก็กดเพิ่มไปยังรถเข็นแบบนี้ อ่ะมันจะเป็นเคสคีย์บอร์ดด้วยเลยนะครับ นี่ถ้าใครกดมาแบบเมื่อกี้นะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะ ก็ให้กดติ๊กถูกปุ๊บ นี่มันก็จะลดค่าเคสกับค่าปากกาไปนะครับ แล้วก็ถ้าใช้โค้ดลดเนี่ยก็จะเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครสะดวกแอปไหนก็ไปแอปนั้นนะครับ แต่ Lazada เนี่ยจะต้องกดเก็บโค้ดให้ทันนะครับ แต่ Shopee เนี่ยซื้อได้เลยนะครับ แต่ก็ราคาต่างกันพันกว่าบาทนะครับ เพราะว่า Shopee โค้ดร้าน หนึ่งพัน มันหมดไปแล้วนะ ประมาณนี้ แล้วก็ของที่ผมสั่งเพิ่มไปนี่เป็นพวกนี้นะครับ เป็นฟิล์มนะ ฟิล์มก็มีแถมนะครับ แต่ผมสั่งของ Smart Devil ไป หนึ่งแผ่น ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ผมเลือกเป็นตัดแสงสีฟ้านะ อันนี้คือตัวเลือกเนี่ย Pad หก กับ Pad หก Pro ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้คือ หนึ่ง ชิ้น อันนี้คือ สอง ชิ้น ผมเลือก หนึ่ง ชิ้นไปตัดแสงสีฟ้า หรือจะเลือกแบบ clear หรือจะเลือกแบบ green light ก็ได้ แล้วก็นี่อุปกรณ์เสริม อันนี้เป็นแท่นวางแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้ากับ Gen หนึ่ง ได้ไหมนะ เพราะว่า Pad หก มันรองรับแค่ Gen หนึ่ง นะครับ แต่น่าจะใช้ด้วยกันได้นะอ่ะเป็นสายต่อออกจอนะครับ ถ้าใครไม่ใช้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ ประมาณนี้แล้วก็สั่งมา สอง เครื่องนะครับ ใครอยากกดตามก็เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปก่อน สามทุ่มแล้วก็มากดกันนะ